ช่วยด้วย
อุ้ย
ไม่ตัว
อ๋อ
ตรงตื่น
คืนนี้มันตื่นหมดเลยอ่ะ
มันตื่นแล้วอุ้ยไอตัวเก้าอี้ก็มาบาเลริน่าก็มา
น้ำสล็อตมาแถวห้องน้ำ
ตอนเลโลตอนล่างก็มา
ฉันคลานอยู่ฉันคลานอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยไอ้
มาช่วย
ระวังระวัง
ปาง
แล้ว
ระวังฉลาม
อีเกต
พี่กิจเปิดประตูให้ฉันเข้าไปหน่อย
สล็อตมาสล็อตมาหน้าตู้
เอาล่ะทุกคนภารกิจในครั้งนี้คือเราต้องหาบล็อกเพื่อต่อสะพานและหนีออกจากที่นี่ให้ได้
อืม
โอ้โห
โดดไปไม่ได้หรอ
โอ้
ดูฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นมี six seven
อุ้ยฉันอยากไปเจอมัน ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันน้องๆสามารถ support พี่ปังได้ง่ายๆเพียงแค่กดตะกร้าใต้ล่างคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวหรือว่าคลิป short เพียงแค่กดแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่ปังได้แล้วค่ะเอาล่ะช่วยพี่ปังกดหน่อยขอบคุณค่ะไปดูคลิปต่อกันเลย
และตอนนี้โอ้สิ่งที่ฉันเห็นอยู่คือทุงทุงทุงซาฮูกำลังหลับอยู่พวกเราช่วยกันเก็บบล็อกแล้วฉันได้แล้ว
เฮ้ย
นี่ฉันได้หนึ่งอัน
หนึ่ง
เขาจะตื่นมาไหมอ่ะ
มันหลับเพียบเลย
เพื่อนอีกประมาณ 20วิมันจะตื่นแล้วนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เราจะทำยังไงอะ
เราต้องหาที่แอบหรือเปล่า
แล้วพวกเราจะหาที่ซ่อนได้จากไหนอะเอ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีตู้
โอ้ย
เราแอบ
เฮ้ยตรงนี้มีตู้ปังปังมีตู้ปัง
ตรงนี้มีที่ซ่อนตรงนี้มีที่ซ่อนฉันเจอที่ซ่อนนี่ลาก่อนบรึบ
เพื่อน แอบในกล่องก็ได้นะ
ว่าไง
จริงเหรอ
ไหนอะ
จริง
นี่กล่องอยู่ตรงไหนเอ้ย9 วิฉันเอาตรงนี้แหละ
เฮ้ยหนูเข้าตู้ก่อนเลย
ฉันเอาตรงนี้
คือแม่ไปจุ๊บแจงดีกว่า
คิดว่าตรงนี้น่าจะได้
แวบ
มันซ่อนในขอนไม้ดีกว่า
เข้าตู้แล้ว
มืดแล้ว
พูดแล้ว
ไหนอะ
โอ
เฮ้ย
้
มันยังไม่ตื่นว่ะพวกนั้นยังไม่ตื่น
จริงจริง
มันยังไม่ตื่นมันยังไม่ตื่น
ไอ้หรอ มันหลับลึกมันหลับลึก
งั้นพวกเราออกมาเลยนะ
โอเค
อ๋อวันนี้เขา deep sleep หลับลึกมาก
อ่ะงั้นหนูออกเลยหนูหา
โอเ
มันอีก10
ของก่อน
ค
กว่าวินะ
เฮ้ยตรงนี้เหมือนต้องใช้กุญแจ
ในช่วงหลับลึกแบบนี้เราก็หาของกันต่อได้นะสิ เดี๋ยวนะทุกคนในปราสาทนี่มันอะไรอ่ะ
ฮะ
โอ
ดูดิ้
ย
เฮ้ย
อุ้ย
ตัวนี้อย่างเท
ตัวรวมตั่วรวม
ในปราสาทมีตัวรวมมิตรมีตัวรวมมิตร
เจ๊แพทอย่าเสียงดัง
โอ้
อย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดังอย่าเสียง
โอเคโอเค
ดัง
เพื่อนมัน
ขอโทษขอโทษ
มันตื่น
คลานได้นะคลาน
ยังไม่พอนะด้านบน มีตัวอะไรนอนอยู่อ่ะ เอ้ย ไอตัวนี้มันคืออะไรอ่ะกาน้ำกาน้ำ
เฮ้ยโหมันนอนกันเพียบเลย
โอ้
พวกนายจะคานทำไมเนี่ยฮะ
กาน้ำหรอ
ก็มันเสียงดังเดี๋ยวมัน
เอ้าเงียบๆ
การคลาน
เสียงดัง
ตื่น
ไง
เนี่ยมันหมายถึงว่า
ดิเพื่อน
มันนอนนะมันนอน
นายกลัวพวกมันนะฟลอย
มันจะตื่นเอานะ
เฮ้ยเราห้ามเสียงดังเกินไปเราห้ามเสียงดังเกินไปเรารีบออกจากที่นี่กันก่อนดีกว่าไปไปไปฉันจะเอาบล็อกไปต่อสะพาน
นายไม่กลัวเหรอ โอเคนายไม่กลัวโอเคไม่กลัว
เราเหลือเวลาอยู่26 วินะจ๊ะในการที่ Brainrot จะตื่นในคืนนี้เราต้องหาที่ซ่อนแล้วก็ต้องหาที่ไปต่ออุ้ยฝั่งนู้นก็มีตาลาเลโรตาลาล่าด้วยอ่ะ
โอเค ฉันเจอห้องที่ต้องใช้กุญแจด้วยอ่ะ
เราเสียงดังเกินไปไหม
มาทางนี้มาทางนี้ฉันต่อแล้ว11บล็อกอ่ะ เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยมันตื่นมันตื่นตุ้ง
7 6
เฮ้ย
ตื่น
5
เฮ้ยมันจะตื่นได้ไงอ่ะ
Oh no
ช่วยด้วย
อ้าย
เข้าด้วยเข้าด้วยปิดปิด
ช่วยด้วย
อุ้ย
ไม่ตัวมันตื่น
อ๋อ
ตุ้งตื่น
คืนนี้มันตื่นหมดเลยอ่ะ
ตื่นแล้ว
แป๊บเพื่อนเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
ตื่นเยอะเลย
เฮ้ยเราช่วยสล็อตยังไงอะสล็อตมาตรงแถวห้องน้ำสล็อตมาแถวห้องน้ำ
อุ้ย ไอตัวเก้าอี้ก็มาบาเลริน่าก็มา
ตอนเลโลตอนล่างก็มา
ฉันคลานอยู่ฉันคลานอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยไอ้
มาช่วย
ระวังระวัง
ปาง
แล้ว
ระวังฉลาม
พี่เกด
นี่ไง
เปิดประตูให้ฉันเข้าไปหน่อย
สล็อตมาสล็อตมาหน้าตู้สล็อตมาหน้าตู้สล็อตมาหน้าตู้
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมโอ้ย
โอเค โอ้เรียบร้อย
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เช้าก่อนวันนี้อ่ะ
โอ้ มันเร็วกว่าที่เราคิดนะเนี่ย
โอ้ยตอนกลางคืนมันโหดมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้มีห้องลับ
เนี่ย
ไปไปไป
ปัง
เฮ้ยสุดยอดเลย
ไปดู
ดู
เฮ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดใต้ดินมีบอก
โอ้
โอ้โ
เพียบเลย
ได้เดินได้เดิน
ห
โห
โอ้ยนี่ได้เดินแล้วว้าว
เอาละถ้าเราซ่อนอยู่ในใต้ดินน่ะพวกไอ้ตาลาเลโลตาลาล่าก็จะมาไม่ได้ปะ
เจ๋ง
เออน่าจะเป็นไปได้นะ
เอาแล้ว
สบาย
เนี่ย
เราก็ต่อสะพานไม่ได้เลย
เลยดิ
เอ
เออเราก็ต้องออกไปต่อสะพานนะ
องั้นนี่ก็เป็นที่สำหรับการซ่อนของพวกเราในคืนนี้ไง
เจ๊
อ๋อคืนนี้ก่อนเห
เลิศ
ข่าวร้าย
รอ
ไอตัวที่อยู่ในปราสาทมันตื่นแล้วแกเห็นเงาไหมข้างบนน่ะ
ว่าไง โอ้ยจะเห็นมันเดินได้ด้วย
เฮ้ยโอ้
โอ้ my god โอ้
เพื่อนจะมืดแล้ว
my god
เฮ้ยเดี๋ยวจะ
จะมืดแล้ว
ตัวรวมมิตร
มืดแล้ว
โอ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้ว
อุ้ย
มืดแล้วด้วย
โอเคโอ้ย
ขึ้นไปดูไหม
ดูมันเดินใหญ่เลย
คนเยอะเลย
เออขึ้นไปดู
มันเดินใหญ่เลย
ขอ
ขึ้นไป
หน่อยดีกว่า
ขึ้นไปส่องก่อนได้ไหมอุ๊ยโอ้โหตรงหน้าบนหัว
แอบดูดีกว่า โอ้โอ้มันพอมันรู้แล้วเราจะขึ้นแบบโอ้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 
โอ้
อย่า
ระวัง
อุ้ยมันรู้มันรู้
อยู่ นะทางขวา
ฉันอยู่ในนี้แหละฉันไม่ไปดีกว่าฉันกลัว
ฉันกำลังอยู่ตรงบันไดว่าไงฉันขึ้นผิดทาง
เอาเพื่อนแป๊บแป๊บ เราขึ้นบันไดผิดด้าน
โอเคโอเคฉันรอตรงนี้
เอาไงดีพี่แจงเราขึ้นไปไหม
อีกแค่ประเดี๋ยวต้องช้าแล้วอดทน
เออมันวิ่งวิ่งอะไรโอ
โอ้ว้าวว้าว
ไป
้
มาแล้วช้าแล้ว
มันเดินมามันเดินมา
โอเค
มันหลับ
โอเค
เฮ้ย
แล้ว
มันหลับแล้ว
มันหลับแล้วมันหลับแล้ว
ตอนมันหลับมันน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันเจอคันโยกอ่ะ
ฉันว่านะในปราสาทมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพื่อนเพราะว่ามันในปราสาทอะมันมีแบบประตูมากมายนะตอนนี้
นาย ต่อสะพานก่อน
เฮ้ยพวกนาย
เราต่อไปได้ 28บล็อกแล้ว
อย่าเสียงดังดิฉันอุตส่าห์คาน
เฮ้ ยใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมฉลาม
โอเค
เกรดเสียงดังมันขึ้นเยอะจังอะ
ฉลามมันหูไวไง
เฮ้ย
ไอเกรดเสียงดังมันขึ้นเยอะ
ผมอยู่กับที่ แล้วนะ มันจะตื่นอ่ะ
เฮ้ยฉันเห็นกุญแจ
มันตื่นแล้วต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ยมันตื่นแล้วพี่ไม้วิ่งทำไม
วเฮ้ยมีกุญแจสีเขียวมีกุญแจสี
อ่ะ
โอ้โห
เขียว มีใครเจอประตู
อู้
นั่นไง
สีเขียวอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ยอย่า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 นะจ๊ะน้องหลามจ๋าน้องหลามจ๋าฉันเจอประตูสีเขียวด้วย ขอเปิดประตูสีเขียวหน่อยสิ
โอ้
เพื่อนฉันมีกุญแจ
นั่นกุญแจแม่
ว่าเอ
ฉันมีกุญแจ๋แดงอ่ะแล้วฉันอยู่หน้าประตูแดงอ่ะ
ว้าว
ลองมาเปิดไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครเปิดวะ นายเป็นไงบ้าง
No
เฮ้ยพี่เจ๋
ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วขึ้นมาข้างบนอุ้ยตุ๊กตุ๊ก
ง
เข้าตุย
มันเดินมาแถวฉัน แน่จริงก็ลงมาสิทุ่ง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 ซาฮู
เข้าตู
ลงไปก็บ้าแล้ว
แอบ
ไป
กระโดด
ใช่
แป้งแป้งแป้ง
ไอ้ฝั่งนี้มันอ้อว้าวว้าวช่วยด้วยจ้า
ไม้ โอ้
ช่วย
เอ้า
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
โอ้มีคนตาย
สวยแล้ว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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป
กำลังไป กำลังไป
อึ๊บ
โอ้ยเท้า
โอ้โหเกือบ
โอเค
ฉันจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ย
สล็อตสล็อต
ฉันกำลังกระโดดเข้าไปตรงจระเข้แตงโมแล้วพวกนายรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
โอ้เกิดอะไรขึ้น
อะไร
ต้นไม้มันทะลุ
ฮะ
โอ้
แล้วกันตายเลยเหรอ
ว่าไง
สล็อตมาทางนี้ก่อนไหมมีกุญแจแดง
โอเคไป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 มามามา
ไปเข้ากุญแจแดงก่อนเผื่อมันมีของ
โอเคโอเค
มันจะมีของเยอะหรือเปล่าล่ะเมื่อกี้ฉันเจอของเยอะอยู่นะ
เปิดแล้วนะ
อุ้ยห้องนี้มีอะไรเต็ม
อุ้ยมีเก้าอี้โอ้
หลายบล็อกอยู่นะ
เลยอะเจ๊ดูดิบล็อกเต็มเลย
โห
ว้าว
ว้าว
เก็บมาเก็บมา
คนละก้อนเลยคนละก้อนเลย
ฉันมีอยู่ 8อ่ะฉันมีอยู่7
ถ้ามีสอง
โอเคไปไต่เลย
ฉันมีอยู่สอง
คานไปต่อสะพานเลยเร็วเร็วเร็ว
<laughs> แล้วดูพวกเราดิว่าเราหอยทากเลย
ไม่คานดอกแดกดอกแดก
แก๊งคานแก๊งคาน
เราต้องคืบคลานเข้าไป
ไอ้ไอ้
เพื่อนจะมืดแล้
หมดเวลา
ฉันจะ
แต่หนูคิด
แล้ว
วาง
ว่า
วจะมืดแล้ว
อึ๊บ โอ้
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ผมแอบในท่อนซุง
นี่ ฉันวางกับดักให้พวกมันติดดู
โอ้ย
โอเคโอเค
ฉันไปด้วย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 
ขอเข้าด้วยขอเข้าด้วยขอด้วย
โอ้ย7วิ 7 วิเอ้ย5วิแล้วเหลือ5วิ3
อ้าวไปทำไม
2 1
ฉันไปแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้ววู้ฮู
โอเค้
ขอบคุณมากสำหรับกับดักหมี
อุ้ย กับดักมันนานอยู่นะ
ของดีของดี
ใครมาอยู่ในตู้กัน3คนนั่นน่ะ
พวกเราเองน่ะ
เอาพวกเราใช่
ใช่พวกเรา
โอ้แล้วดูไอ้ตูมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยใครจะกล้าออกไปเปิดประตูแง้มๆโอเคหลับหลับลึกหลับลึก
โหของเจ๊โคตรมีประโยชน์เลยอะ
แน่นอนพวกนายไม่ได้ของขวัญอะไรกันบ้างเลยเหรอ
ยังไม่ถึงอะดิยัง
ยังเลยเรา
เฮ้ยเดินเข้าไปในปราสาท
ไม่ถึง 20
ไป
กันปะฉันมีกับดักอยู่เดินเข้าไปในปราสาทกัน
อัน
โอเค
มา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 
อุ้
มามา
เออ
ย
เออไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ยอม
มาเร็ว
ช่วยด้วยช่วย
ติดอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ด้วยด้วย
มันไม่ออกจากปราสาทหรือเปล่า
เอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวว่าอีกอันนะว่าอีกอันนะ
มันไม่ออกจากปราสาทอะเหมือนมันไม่ได้อะไรเลยอะพวกนายมีป่ะพี่โมเอาไปลึกๆๆๆๆเออวาง
เดี๋ยวขอวายวัน เอ้ย เอามันไม่
เฮ้ยมันไม่
เฮ้ย
ติดอ่ะ
ติดกับดักเอ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้วติด
เฮ้ย
มีคนโดนมีคนโดนมีคนโดน
แล้ว ช่วยพี่โมก่อนช่วยพี่โมก่อน
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
หนูขอเก็บก่อนนะ
โอเคไปเข้าประตูเข้าประตูเข้าประตู
แล้วมาแล้ว
มีคันโยกหนูกดให้
อุ้ย ตรงนี้ก็มีคันโยกฉันปิดประตูก่อน
มัน
เจ๊ไม่ทันแล้ว
ต้องกด3 อัน
ต้องโยกคันโยก9 อัน
3 2 1 วายวาย
3 9
โอเคโอเคโอเคตอนนี้ทุกคน ตอนที่ใครที่อยู่ในห้องตอนนี้ก็คือเก็บของไปก่อนได้แล้วเปิดประตูทำไมพี่โม
เข้ามาแอบไง
ช่วยหน่อยได้ไหมพี่แจง มา
มาเข้า
มาคัน
แล้ว
มาเข้ามาจะออกไปช่วยทันไหมเนี่ย
มาคันมา
พี่โมพอจะมีกับดักอีกไหมอะ
เหลืออีกอันเดียวอันสุดท้ายแล้วนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
มา
เอาวางไหนวางไหน
แล้วเราต้องโยกคันโยกไปทางซ้ายหรือขวา
เดี๋ยวรอโอกาสขับขัน
โยกแล้วนี่โยกแล้ว
สวัสดี
หวัดดี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มี
ได้ได้
ได้นี่ไง
เฮ้ยเหมือนข้างบนจะเปิดแล้วนะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ยเสียขั้
นี่ไงนี่ไงชั้นสอง
ชั้น
นสอง
เปิดแล้วไป
สอง
ชั้นสอง
มันอยู่นั่นต้องใช้กับดักกับเพื่อน
โอ้โหพี่โมกับดักกลางสะพานเลยเพื่อน
มี แป๊บนะ
หนูว่ามันน่าจะติดนะ
ปาบ
โบ๊ะ
อุ้ยมันตื่น
โบ๊ะ อุ้ยดูเหมือนว่าเราต้องใช้แบตเตอรี่3อันน่ะ
นู่นหนูเห็นอันนึงอยู่ตรงนู้นจะไปหาเลย
เอ้ยฉันว่าหาในตู้ดีกว่า
นู่น
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
เนี่ยหนึ่งอันนี่
มีบล็อก
นี่ไงนี่ไง
เอ้ยเจอแบตเตอรี่แล้วโอเคโอเค ฝั่งนี้มีไหมไม่มี มีไหมไม่มี
ใส่นะ
ฉันใส่ก่อนนะ
โอ้ย
อีกอันเดียว
ไม่มี
ผมขึ้นไปยังไงเนี่ยมันดักอยู่นี่
เหลือสุดท้ายเหลือสุดท้าย
ไม่มันไม่ตีมันไม่ตีมันน่าจะติด
ตู้มีไหมเนี่ยตู้มีไหมเนี่ยไม่เจอ
ไม่มีอะฝั่งฉันไม่มีเลย
ไอ้ให้อีกเอ้ยนี่
เลย
ไม่เจอแล้ว
ไงเจ๊แป้งเอาไปเลยเอาไป
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ my god มันกำลัง
โอเคโอเค
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วแต่พวกเรากำลังจะมืดอุ้ย
จะมืดแล้ว
แต่มันไม่เห็นขยับเลยนะ
โอ้ไม
มันอยู่
ฉันอยู่ใน
่
ในข้างในไง
ตู้
แบตเตอรี่1ก้อน
โอเคกันฉันใส่แบตเตอรี่อีกหนึ่งก้อน
วางเลยวางเลยวางเลย
วางเลย
เออ
เย้
แล้วกดปุ่มนี้
เรียบร้อยกดปุ่ม
กดปุ่ม
เฮ้ยทำอะไรได้อะ
เฮ้ยมันแช่แข็งแช่แข็งไอตัวกาน้ำแช่แข็งแช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหมือน
แข็ง
ตู้เปิดแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ว่าประตูสุดท้ายจะเปิด
ไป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 
เจ๋งว่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย ข้างในข้างในข้างใน
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ย ข้างในมีกล่องสมบัติ
โอ้ยใครหยิบอ่ะ
แล้ว
หวาน
ใครหยิบ
มีอะไรอยู่
เจียวหวาน
ได้หยิบได้ทุกคนปะ
ข้างใน
เจียว วู้ฮู้
โห
ว้าวกล่องเพียบเลย
เฮ้ยครั้งนี้ฉันว่าเราต่อไปถึงแล้วแน่นอนอ่ะป้ารีบออกจากปราสาทกันดีกว่า
ไปดิไป เฮ้ยหยิบถือน้อยตั้ง 30 อันเนี่ย
เอาไม้ไปต่อกันเลย
30อัน
พี่กิดไป30 อันไป
นี่หนูไว้ตรงนี้ดีกว่า
อ๋อนึกว่าชะโม่ล้มโถ่เอ้ย
มาแล้วมาแล้วฉันพร้อมจะช่วยนาย
ขาดอีกแค่ประมาณ
อ่า
ไปเราพูดกันเลยเพื่อน
30-40 อันเองเจ้
ไปดูทางฝั่งข้างหลังบ้างไหมด้านหลังตรงบาเลริน่าเราไม่ได้เดินไปเลยอ่ะ
เอาดิขึ้นข้างบนแม่บ้านต้นไม้หนูว่าน่าจะมีเพิ่มนะ
เฮ้ยเพื่อนมันมีบ้านหลังนึงอะที่มันต้องเหยียบสองคนน่ะสล็อต
อะ
ทางนี้
อ๋อนี่ไง
ลองดู
เจ๊
หน้าปราสาท
ลองดู
เข้าเจ๊เข้าเจ๊เข้า
หน้าปราสาทหน้าปราสาท
ฉันเหยียบแล้ว
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ข้างในมี
ไม่มี
เขาด้วยเขา
เพียบเลย
อะไรอ่ะ
ด้วยเขาด้วยเขาด้วยเขาด้วย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เอ้ยตรงนั้นมีคันโยกด้วยอ่ะ นี่
โอเค
คาเข็ด
อะไรนะ
น้ำชื่ออะไรนะ
คาเหรอ คาเข็ดคาคูคู
คาคิคากูกู
อ๋อนี่ไงคันโยกที่กำแพง
เฮ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย
กล่องสมบัติ
เฮ้ยอุ้ย
อะไร
มันหล่นลงมาข้างล่างเลย
เฮ้ยมันเปิดเพื่อน
โห
พลิกเขาเรียกว่าพลิกแผ่นดิน
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
ทางลับทางลับทางลับ
เฮ้ย
แล้วอันนี้
ไอ้หนูว่า
มันจะเข้ามาแล้วเปล่า
เราจะอยู่ใต้ดินเราจะรอดไหมอะ
ไม่รู้แฮะ
แอบอยู่ในนี้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
รอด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 มั้ง
แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน
อาจจะยัง
โอ้โห
รอดรอดรอดแหละ
นะ
ว้าย เฮ้ยตอนนี้ฉันเจอส้วมด้วยฉันเปิดส้วมได้ไหมโอ้ส้วมมีน้ำด้วยฉันไม่กล้าเข้าเลย
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ตุ๊กแจงเก้าอี้ตุ๊กแจง
โอ้ยมันตื่น
อุ้ย
เฮ้ยหลามตื่นหลาม
มันตื่นมันตื่น
เจ๊
ตื่น
เจ๊มันตื่น
แล้วเก้าอี้มาเอาพี่โมโดนน็อก
เฮ้ยข้างบนนี้มันเป็นหอสูงสูง
เฮ้ยจริงๆนี่พวกเราน่าจะต่อไปถึงได้แล้วนะ
เออเราน่าจะผ่านแล้วนะ
เดี๋ยวเราลองหาความลับแถวนี้ก่อนดูดีกว่าไหมเพราะว่ามันยังมีซอกแล้วก็ยังมีพวกคันโยกต่างๆที่เราสามารถแบบเข้าไปได้อีกอะ ยังไงพวกเราก็ต่อบล็อกไปทางนั้นได้แล้วล่ะ
โอเค
มีห้องที่พี่แจงบอกอะที่บอกว่าต้องใช้แฉลงงัดอะอยู่ข้างบนสูงสูงอะ
วันนี้เก้าอี
ระวัง
้
อะไรที่ไหน
เก้าอี้เหมือนมันจะติดถาวรเลยอะพี่โม
หอคอย
กำลังไปกำลังไป
ไอ้บาเลริน่าแกโดน
จะทำอะไรมัน่
กระโดดขาคู อา
เออเจ๊เจ๊
นอนมันนอนอยู่ตรงนี้
น่าจะทำอะไร
เจ๊
หยิบขาคู่
นี่ห้องน้ำสาธารณะ
มันจะตื่นเอานะ
ว่าไง
แกโดดขาคู่ใส่มันน่ะ
เอ้ยเอ้ยมันจะตื่นแล้วว่ะ มันจะตื่น
เอานั่นไง
ฉันอยู่ในนี้ละ
นั่นไงนั่นไง
อุ้ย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 
ไอ้หาย
เรียบร้อย
ใครปลุกฉันฮะใครปลุกฉันเองจ้าอุ้ย
เออโดนปะทะกับดัก
นั่น
เฮ้ยผมเจอแฉลงบนนี้
เอามาเอามาเราต้องใช้
วันไหนวันไหนวันไหน
คุณเห็นผมไหมนะเห็นผมไหมนะ
โอเคโอเคเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไปไปไป
เราฉันแรงไปไว้ทำอะไรอ่ะ
นี่มันมี
ไปงัดไง
หอคอยตรงหอคอย
หอคอยสูงที่พี่แจงบอก
มีหอคอยอ่ะ
ไปไหมไปไหม
อ๋อ
ทางนี้ทางนี้
หอคอยสูงที่พี่จุ๊บแจ๊กบอกใช่ไหม
อุ้ยไปเลยเหรอมันมืดแล้วนะ
มาเลยมาเลย
อุ้ย
โอ้โหโคตร
โอ้โหนี่ไงมาเลยไอ้ปัง
ขึ้นนี่ไง
โคตรตึงโคตร
เอา
แล้วแกไม่เห็นแล้วว่าข้างหลังอ่ะมันมีใคร
อันตราย
ชุบก่อนมาชุบก่อน
อยู่มันมีเก้าอี้อยู่
ก็ได้ก็ได้ก็ได้นี่ไงหนูใส่อันนี้
วุ่นวายดีจัง
ซ่อนอยู่ในส้วม
ให้แล้วเนี่ย
พี่ถ้าเราแอบข้างหลังล่ะ
มันหลุดแล้วมันหลุดจากแถบแล้วระวังนะ
เฮ้ยวะนั่นไงนั่นไง
นี่อ่ะ
นี่ไง
ไปขึ้นไปเจ๊ไป
นี่ไง
โอ้ย
เปิดก่อนหนูเปิดให้เอา
ไปติดอยู่
เอา
เร็ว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 
แกช่วยพี่เบย์รอข้างบนนะด้านล่างอันตราย
แฉลงมาเลย
ไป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 เอ้า
เหลือเกิน
เอา
โอ
ช่วยเพื่อนก่อนดิช่วยเพื่อนก่อน
้
ไข
ช่วยเพื่อนก่อน
โอเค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 มามามา
ฉันไขแล้วฉันไขแล้วโอ้
ข้างในมีอะไรอ่ะ
ข้างบนเราสามารถมองไอ้พวก Brainrot ได้แบบชัดเจนเลยเพื่อนตรงนี้อ่ะ
จริงเหรอ
เขาเรียกว่าเราสามารถ
อุ้ยจริงด้วย
มาดูว่าพวกมันเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างมีคนบอกพิกัดเราได้เห็นป่ะตรงนี้
จะได้จริงเหรอ โอ้
ไปมีอูฐว่าฟิโก้คาเมโลอยู่นี่เหรออ๋อเป็นรูปปั้น
โคตรเจ๋ง ใช่มีรูปปั้นพวก Brainrot อยู่ตามทางเต็มไปหมดเลยนะเพื่อน
หนูว่าเรารีบไปใส่สะพานอันสุดท้ายกันเถอะน่าจะครบแล้วแหละ
ชาคูคูจะตื่นระวัง ตื่นแล้วด้วย
ลาก่อนคากิคาคูคู
no
เฮ้ยยัง
no
ไปแล้ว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 
เก้าอี้มันเดินแล้วเก้าอี้มันเดินแล้ว
5
เฮ้ย4 วิ
เอ้ยเอ้ย
4 3 2
อ้าว ไหนผู้ไหนวิ่งแล้วก็วิ่งเลยเอาวิ่งไปเลย
วายวาย
ไปแล้ว
ดูจะทันไหมเนี่ย
แล้ว
ไปอยู่ปลายสะพานไปอยู่ปลายสะพาน
ไอ้ขาดอีกขาดอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนูมาแล้วหนูมาแล้วหนูมาแล้วทุกคน
เอาเอ้ย 6 7 ไปนู่นแล้วอ่ะ
ไป
ไปแล้ว
แล้วเราก็สามารถออกไปจากที่นี่ได้สำเร็จ
วู้
เย
เอ
้
โอ้